แตกเลย
ตาผลมาแล้ว
ข่อยบ่ฮับหลานกับห้าหลานข่อยตกเตียงยายแตนกระด้าข่อยตอนนั้นแล้วก็ต้องฮับหลาน
ตาผลมาอะไรถามตาผลดูสิ ตาผลมา ตาผลมาอะไรจ๊ะอุ้ยสายตาเนี่ยเนาะ
ไม่ใช่ฝนกินเขาไปผู้เล่นกินน้ำเขาน้ำข่อยบ่นี่
กินแล้วกินมาทุกคนแล้วไหม
เอา
ต้องข่อยกินแกงหน่อไม้
เพราะผลกับมากินน้ำกันน่ะเนาะแล้วกับเมียไหม
ข่อยขี่รถไปเห็นแล้วขึ้นมาอยู่กระซ้าย
น้อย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 เหรียญน่ะ
ไปซื้อกระซ้ายกับอัน ต้นหอมมาใส่
น้อยน้อยน้อย
ขนมเส้นขนมเส้นมา
โทรศัพท์ตกไม่ปอนแตก
เฮ็ดน้ำยาสู้กิน
นะ
คนละชิ้นไหมเราเมืองกันน่ะ
โทรศัพท์ข่อยแตกคนละสิ้นเลย
มันทำไมว่างั้น
มันหลุด
มันมีการกระแทก
มันบ่ออกแต่ว่ามันติดอยู่
มันออก
น้อยเคาะอะไรนะลูก
จริง
นี่อะไรวะเนี่ยเรียนวะเนี่ย
โอ้น้อยน้อยมาเหรอ
เล่นมาได้
โทรได้แต่ว่ารับบ่ได้
ลูก มาไหนอะคะ
ต้องสายแท้ขาดหรอ
น้อยมา
โทรเขาอยู่รับบ่ได้
ต้องสายแท้ขาดเนี่ย
เออ
อีหนึ่งว่า
ไอ้รับเยี่ยมดีแล้ว
มาแล้ว
ผู้นี้บ่เคยพ้อวะ
หาจะมาไป
บอกเคยพ่อจ้าพี่น้องอัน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 หมุนได้ไหมจ้าย่างไปน้ำนี่แม่
กล้องมันหมุน
เป็นงาน
ขากล้อง
ร้องกล้องไม่จ้าพี่น้อง
มันบ่เกี่ยวหรอกเขาเมียเขาก็เอาเมียแล้วบ่เห็นเอาหรอกจ้างก็
บ่มาแล้ว
อืม
บ่เห็นเอา
บ่มาแล้ว
เออเขาเฮายางออกแล้ว
มันจะเรียนต้องไฟเนาะโอ้ย
โอ้ยเร็วมาไปไหนลูกไปไหน
เออมามามา ไปใช้อีกกัน
ล้างมือบอกกันล้างมือ
ไม่ล่างก็ไปล่างมาเล่นแล้ว
น้อยหมาเราเด้อย่าล้างดูเลยเด้อน้อยหมาเราเด้
พอมาพอมาว่าไปกิน
นี่
มาจากคนมาจากคนมาจากคน
ไปไหนไหนนี่ก็ท่อมผู้เดียว
บ่มีคน
เออ
คัน
เขาว่าที่หาผมวันนี้จะลงมอแท้ก็ไปเขาได้ป้องเขาไปรถเนี่ยเขาว่าซ่อมมาข่อยร่างคนไปซื้อยาอยู่
นี่เอา
อืมแต่หันนะ
จ๋า
เอาขันเสียเมื่อ
อะไรอะลูก เออ ให้มันให้มันหล่มเลย
น้อยมาแล้วน้อยสิเอาปุ่นปุ่นน้อยมาแล้วปุ่น
เรื่องนั้น
อย่าออกไปเด้ออย่าออกไปเด้อ
ตลาดนัดก็
มานั่งอยู่นี่น้อยสิมาแล้ว
เต็มหรอกตลาดนัดฝนนี่ตกฝนนี่ตกทั้งตลาดนัดนี่
อ่ะทำตาให้ตาผลดูสิ
แดงไป
สายตาสายตาสายตาผล
แดงลงไป
เย้
สายตาสายตาผลน่ะนั่นสายตาสายตาผลน่ะ
โอ้ยเป็นญาติแต่ว่าสายตาพิฆาตตัวนี้ไหม
ตัวนี้บ่คือคนนั้นหรอกคนนั้นจังคักกัน
สายตาพิฆาต
สับ
ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปให้ยายหน่อย
สับใคร
ปอกโทรศัพท์ข่อยนั่นล่ะ
ไปไว้แล้วเพื่อเด็ดโต๊ะทำแล้วก็ตรวจชาติกันเนาะเนาะไอ้เหงาไปอีก
กดแล้ว
กดนะปัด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 มันไม่สมวัยไม่ใช่เมา
อืม อืม
จ้าใครทำอ่ะ ใครทำ ใครทำคะ ใครทำหักคะ ไหวแล้วเหรอจ้ะโอ้ย
มึงมีเจ้าของแค่เกียร์
เออ
เนี่ยปวดไปไป
ขี้ยังหนูหนูยังไม่ขี้นะลูกวันเนี้ย
รอเสีย ไปว่า
หนูกินนมเปรี้ยวแล้วนะขี้นะไห้เมื่อคืนเมื่อคืนนี่คอยเราว่าได้นอน
วันศีลไหมนะ วันนี้วันศีลไง
ว่า
สิวันศีลนี่ยัง
มันไปเรียนครับ ไหลให้
ไปเล่นคักถึง
เด้
จนว่าแจ้งตีห้าหกโมงยังไหลให้อยู่
สไลเดอร์ถึงมาเล่นน้ำเปล่าเพชรเพิ่นน่ะ
เด้
ไปเล่นเทศ
โอ้
โอ้ยกับพุ่นเราบ้าน
ย
บ่เด่นลูกมึงยังกันเมื่อวานนี่
บอล เออ
บ้านบอนสารคามเด้
ขี่สไลเดอร์ลงมาเมื่อนั้นเนาะ
เมียนางไว้อยู่พาหลานไปเล่นใส่บุ
บ้านนี่
ทั้งไหลหัวทั้งไหลให้จำกันนั่นน่ะ
นี่
อ้าลุกขึ้นนั่งหัว
มือนี่สูง เขาขึ้นไปแล้วมันสูงสไลเดอร์ลงมาบ่
เออ
ไปว่า อันบอมัมแล้วก็รับต่ออีก
เออ
อืม
เมื่อคืนเมื่อคืนนี่
อุ้ยหน่อยมาแล้วหน่อยมาแล้ว
ปล่อยก็บ่ได้นอนน้ำ
หน่อยมาแล้วหน่อยมาแล้ว
ผู้นี้ให้หน่อยให้อยู่แต่ให้หน่อยแล้วผู้นั้น
ดี
มันตกใจตอนมือน่ะแล้วเดี๋ยวขอเดี๋ยวเบิ่งหน้าอยู่สั่นสีหน้าละลายอยู่ตอนมือลงมา
เออ ทำยาอีก ทำอะไรนะ ทำยาแล้ว
มือสูง
ถามทวดทวดเป็นอะไรจ๊ะทวดเป็นอะไร
โรงเรียนของเรานะ
ถามทวดด้วยล่ะ ทวดไม่สบาย
คุณครูใจดีทุก
ทวดเป็นไข้
เด็กๆก็ไม่สุข เราทุกคนชอบไปโรง ชอบไปชอบไปโรง
อยากไปร้องเพลงมาไว้
เฮ้
ไปร้องเพลงเลย อย่ามาไก่ทวดอย่ามาไก่ทวด
เอาเอาหลับให้กัน ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อ
น้องดีๆน้องดีๆน้องดีๆ
เป็นพระชาติ